ดาวเคราะห์ลอยอิสระกินสิ่งล้อมรอบตัวอย่างรวดเร็ว ความลับของดาวเคราะห์นอกระบบที่น่าประหลาดใจ คุณคงจะคิดว่าดาวเคราะห์นอกระบบที่ลอยอิสระในอวกาศคงจะเป็นเพียงดวงโลกโดดเดี่ยวที่เงียบเหงา แต่ความจริงแล้วมีบางดวงที่กำลังกินสิ่งล้อมรอบตัวอย่างรวดเร็วมากกว่าที่เราเคยคิด นักดาราศาสตร์ได้พบดาวเคราะห์นอกระบบดวงหนึ่งที่อยู่ห่างจากโลก 620 ปีแสงมีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี 5-10 เท่า และกำลังกลืนกินก๊าซและฝุ่นรอบตัวอย่างต่อเนื่องถึง 6,000 ล้านตันต่อวินาที แล้วทำไมดาวเคราะห์นี้ถึงกินสิ่งล้อมรอบตัวอย่างรวดเร็วขนาดนี้ นี่คือคำถามที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามหาคำตอบโดยพบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ที่มีชื่อว่าชา 1170-7626 กำลังขยายเติบโตอย่างรวดเร็ว และสร้างกระแสสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนี่เป็นเหตุการณ์ที่น่าประหลาดใจ เพราะเป็นเหมือนการเติบโตแบบก้าวกระโดดที่เคยพบเห็นเฉพาะในดาวฤกษ์อายุน้อยเท่านั้น แต่ที่น่าสนใจคือดาวเคราะห์นี้ไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์ใดๆแต่กลายเป็นดาวเคราะห์ลอยอิสระที่กำลังเติบโตเอง นี่เป็นข้อมูลที่น่าตื่นเต้น เพราะช่วยให้เราเข้าใจถึงการกำเนิดของดาวเคราะห์ลอยอิสระมากขึ้น และยังเปิดโอกาสให้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการเติบโตของดาวเคราะห์ที่ไม่ได้อยู่ในระบบดาวฤกษ์ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดนักวิจัยพบว่าดาวเคราะห์นี้ดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นประจำ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนนี่เป็นข้อมูลที่น่าตื่นตาตื่นใจ เพราะช่วยให้เราเข้าใจถึงกลไกการทำงานของดาวเคราะห์ลอยอิสระมากขึ้น แต่คำถามที่ยังคงคือดาวเคราะห์นี้จะเติบโตต่อไปจนถึงเมื่อไหร่ และเหตุการณ์การกินสิ่งล้อมรอบตัวนี้จะเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน นักวิทยาศาสตร์กำลังติดตามอย่างใกล้ชิด และเก็บข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อหาคำตอบให้กับคำถามเหล่านี้ และเราก็ต้องรอดูว่าจะมีคำตอบอะไรอีกบ้าง ที่จะเปิดเผยให้เราได้รู้ในอนาคต